สวัสดีค่ะ อาสาสมัคร V-PEACE ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับโครงการจำศีล 55 ค่ะ โดยโครงการนี้เนี่ยจะทำให้อาสาสมัคร V-PEACE ทุกท่านได้เอาบุญกันตลอดพรรษานี้เลยค่ะ โดยโครงการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน โดยรวมแล้วทั้งหมดเพียงแค่ 13 สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ โดยการสมัครเข้าโครงการนี้ก็ง่ายๆนะคะ แค่กรอกใบสมัคร VP ทุกท่านก็จะได้รับไปเลยกับสมุดเดี่ยวประจำตัวนะคะ ซึ่งสมุดนี้เราจะใช้กันตลอดโครงการนี้ค่ะ โดยในสมุดจำศีลเล่มนี้ก็จะมีภารกิจในทุกๆวันให้ VP ได้ทำกันในเรื่องของการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาค่ะ การทำทานรับไปเลย 20 คะแนนต่อวัน การรักษาศีล ศีล 5 20 คะแนน ศีล 8 40 คะแนนค่ะ ส่วนในเรื่องของการนั่งสมาธิเรานับนาทีละ 1 คะแนน โดยจะต้องนั่งสมาธิต่อเนื่อง 15 นาทีขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น รอบนี้เรานั่งสมาธิไป 16 นาที ก็เขียนไปเลยค่ะ 16 คะแนน แต่ถ้าหากรอบนี้เรานั่งไป 14 นาทีละคะ ก็ยังเขียนคะแนนไม่ได้นะคะ โดยในแต่ละวันเนี่ยสามารถสะสมคะแนนนั่งสมาธิได้สูงสุดถึง 120 คะแนนเลยนะคะ ก็สามารถนั่ง 2 ชั่วโมงรวดกันเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้อาสาสมัคร VP ทุกท่านจัดกันให้เต็มแม็กซ์เลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีคะแนนพิเศษรายสัปดาห์ให้ VP ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันค่ะ โดยในคะแนนแรกเป็นคะแนนในการเตรียมงานมาก่อนวันงานนะคะ รับไปเลย 150 คะแนนค่ะ การมารับบุญเป็นอาสาสมัครรับไปเลย 120 คะแนนค่ะ และที่สำคัญเราให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่กัลยาณมิตร หากท่านใดชักชวนเพื่อนที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป มาเป็นอาสาสมัครรับไปเลย 150 คะแนนค่ะ ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดแล้วนะคะ แต่ว่าใครยิ่งชวนมากก็ยิ่งได้บริวารสมบัติมากนะคะ เมื่อครบสัปดาห์แล้ว ก็นำคะแนนในสมุดเล่มนี้มาแจ้งให้ผู้ประสานงานทราบในวันอาทิตย์นะคะ หรือใครไม่สะดวกมาวัดก็สามารถโทรศัพท์ BB Line หรืออะไรต่างๆ ก็ตามสะดวกเลยนะคะ ซึ่งคะแนนเดี่ยวในแต่ละเดือน เราก็จะมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีคะแนนสูงสุด 3 อันดับใน 3 ระดับค่ะ 1. ระดับเด็กจนถึงมัธยม 3 รางวัล 2. ระดับอุดมศึกษาอีก 3 รางวัล และระดับวัยทำงาน 3 รางวัลค่ะ ฉะนั้นเรามีแจกรางวัลทุกเดือนเลยนะคะ อยากให้ VP ทุกท่านฟิตร่างกายและจิตใจเพื่อเป็นหนึ่ง เพื่อที่มารับรางวัลเหล่านี้กันนะคะ โดย VP ท่านใดรู้สึกว่าการเล่นเดี่ยวนั้นธรรมดาเกินไป ก็สามารถรวมตัวกันให้ครบ 6 คนเพื่อเล่นแบบทีมโดยไม่จำกัดกองนะคะ เราจะมี Challenge ประจำสัปดาห์ให้ทำภารกิจกันค่ะ Challenge ประจำสัปดาห์นั้นก็จะมีทั้งทาง V-PEACE Magazine Facebook ที่ชื่อ V-PEACE Media โปสเตอร์ และการ์ดภารกิจ เพื่อให้แต่ละทีมนั้นเตรียมทำ Challenge ล่วงหน้ากันได้เลยนะคะ โดยทุกทีมนั้นจะเริ่มเล่น Challenge พร้อมกันวันที่ 5 สิงหาคม และประคับประคองกันให้ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันจบโครงการ อย่าเพิ่งย้ายทีมหรือหนีหน้าหายกันไปนะคะ ส่วนการเล่นเป็นทีมนั้น เราก็มีรางวัลในทุกๆสัปดาห์ให้ด้วยนะคะ โดยพื้นฐานของแต่ละทีมแค่ให้ทุกคนในทีมนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที และทำ challenge ในสัปดาห์นั้นๆให้ผ่าน ก็จะได้รับไปเลยค่ะ รางวัลในแต่ละสัปดาห์นั้นๆ นอกจากนี้ยังมีรางวัลประจำเดือนสำหรับทีมด้วยนะคะ ทีมใดมีคะแนนสูงสุดอันดับ 1 2 3 ในแต่ละเดือนก็รับไปเลยค่ะ รางวัลประจำเดือนค่ะ เมื่อจบโครงการแล้ว เรายังมีรางวัลประจำโครงการอีกนะคะ โดยแต่ละทีมที่มีคะแนนสูงสุด 5 อันดับ ก็จะมีรางวัลประจำโครงการให้ไปเลยค่ะ และนอกจากนี้แบบเดี่ยวเราก็ยังมีรางวัลประจำโครงการในแต่ละระดับ ระดับมัธยม อุดม และวัยทำงานอย่างละ 5 รางวัลเลยนะคะ การเล่นโครงการจำศีล 55 นี้ เราก็จะเริ่มต้นเล่นกันตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมนี้ค่ะ ก็ขอให้ V-PEACE ทุกท่านและทุกทีมเอาบุญกับโครงการจำศีล 55 นี้ให้ได้ตลอดพรรษากันเลยนะคะ ทางโครงการจำศีล 55 ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ V-PEACE ทุกท่านและทุกทีมด้วยนะคะ เป็นรูปหัวใจไหม?